วันนี้ก็ได้มีการจัดงานขึ้นมาเพื่อเป็นเวทีที่จะให้ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงานที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ไฮไลท์ของการจัดงานครั้งนี้นะคะก็จะมีเรื่องให้ความรู้ในเรื่องประชาคมอาเซียนค่ะซึ่ง เรื่องนี้ในประเทศไทยก็มีการตื่นตัวแล้วก็ให้ความรู้ด้านอาเซียนซึ่งเราจะต้องมีงานที่เพิ่มเติมเข้ามาเพื่อการปรับตัวในสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะ ในขณะเดียวกันทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี้ก็ต้องรับงานทุกด้านทุกหน้านะคะเนื่องจากเป็นเหมือนกับเป็นพื้นที่เป็นประเทศเล็กๆซึ่งเป็นจิ๊กซอว์ต่อกันเป็น ภาพใหญ่ของประเทศไทยนะคะและแต่ละท้องถิ่นก็มีภารกิจหน้าที่ที่ ต่างกันออกไป